สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้นี่ครับ น้ำพริกหมูหวานพี่น้อง นะครับ อืม น้ำพริกหมูหวานเด้อพี่น้องเด้อแต่แซ่บๆครับกินกับผักกะเดาพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ได้ดอกกะเดาครับ นี่ครับ บ่มี กะเดาพี่น้อง สุดยอดครับมื้อนี้ นี่ครับผักแก้มครับผักกินกับก็มีหอมผักชีพี่น้อง เขือ แล้วก็กะเดาพี่น้องเอ้ย โอ้ยแซ่บๆพี่น้องบ่ได้กินโดนหรอกครับนี่ครับ นี่ครับมากับข้าวเหนียวเอ้ยข้าวเจ้าพี่น้องมากับข้าวเจ้าครับ น้ำลายแตกพี่น้องเลยเอาคือเก่าแล้วครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะบ่หลายใหญ่ทางพี่น้อง หิวครับมื้อนี้ อืม กระเดานี่อยากบานจังเลยพี่น้องแล้วกินได้ก็ หูดได้พี่น้อง อืม พริกหมูหวาน แก้วกระเดาพี่น้อง อืมคักขนาดพี่น้อง แก้วเกลือพี่น้อง กินง่ายๆครับมื้อนี้ ผักชีลาวพี่น้อง อืม ตำเองเลยพี่น้องเนี่ย อืม อันนี้เฮ็ดใส่บักขามจักหน่อยครับมันออกส้มๆจักหน่อยพี่น้อง กินกับผักกะเดานี่กินกับแกล้มผักนี่โอ้สุดยอดจั่งซี้เลยพี่น้อง ครับ โอ้ได้พี่น้อง อืม จั่งซี้ครับ อืม เตรียมผักชีเข้าไว้นะพี่น้องเด้อ อืม ครับ ซื้อเลขบ่ถูกพี่น้องกินกับข้าวกับพริกนี่ล่ะครับ อากาศก็ร้อนครับมื้อนี้ อ้าว หมดมื้อโลดพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ผักชียอดงามๆพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนี่ยผักกะเดา มันบานอยู่แล้วครับเดี๋ยวมันก็กินได้อยู่แซ่บดีพี่น้อง อืม สุดยอดครับ อืม อืม ยอดครับแซ่บ ผักชีกับต้นงามๆพี่น้อง ต้มใส่เนื้อเด้เนาะพี่น้อง อืม อืม แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องอิ่มแล้วล่ะครับ นี่ครับ โอ้กินบ่หมดพี่น้องแซ่บอยู่ครับนี่ อืมเดี๋ยวส่ำนี้พี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็นี่แหละครับได้น้ำพริก หมูหวานพี่น้องแซ่บๆครับแกงกับผักกะเดา กับหอมผักชีบักเขือแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพื่อความบันเทิงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องคิดหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ